แม่จ๋า
ไอ้แดงใช่ไหมน่ะ
ถ้าไอแดงมันเป็นผี แล้วเอาพระเนี่ยไปห้อยคอมัน
ขอบใจนะ
ทำไมไอแดงมันไม่ปวดแสบปวดร้อนเลยวะ
สำลีมา มึงเอาไปใส่เถอะ ช่วงนี้มึงมองๆค้ำๆ
มึงพูดดำก็ได้นะ มองมองคำคำมันคลุมเครือ
แดง พระโขนงภาพยนตร์สยองขวัญที่มาพร้อมเรื่องเล่าจากทุ่งพระโขนงที่ยังไม่เคยถูกพูดถึง กับความหลอนความน่ากลัวและเสียงหัวเราะ กับมิตรภาพแห่งวัยเยาว์ที่ไม่อาจมีสิ่งใดมาขวางกั้น จากฝีมือการกำกับครั้งแรกของแจ็ค แฟนฉันและ เอ็กซ์ วัชรพงษ์ร่วมกับ M Pictures และบั้งไฟฟิล์ม ที่จะมาสานต่อเรื่องราวและตำนานของแม่นาครุ่นสู่รุ่นนะคะสู่รุ่นลูกนำทัพนักแสดงด้วยน้องเมลิค เอเฟ่ ไอกูน มากิ มาชิดา โบ๊ท คำสิงห์ ไบค์วีค สุรชัย และ เอ็มเจ ซูเปอร์เท็น รวมถึงนักแสดงอื่นอีกมากมาย รวมพิสูจน์ความหลอนไปพร้อมกันทั่วประเทศ พฤหัสที่ 31 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
ตั้งใจทำกันมากๆครับเรื่องนี้นะฮะแล้วก็รวมถึง เราอยากเห็นแบบภาพ moment แบบว่าคนไปดูหนังกันพร้อมครอบครัวอะไรเงี้ยฮะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เห็นหนังเด็กแบบนี้มานานพอสมควรนะครับ จริงๆไม่มีความยากง่ายมากเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งคือเราอยู่กับเอ็กซ์มาตั้งแต่เรียนนะครับและเอ็กซ์ก็จะแบบตั้งใจมากๆครับแล้วเราก็สบายใจตรงที่ว่าหนึ่งเรารู้สึกว่า สิ่งที่มันยากคืออาจจะเป็นช่วงแรกๆที่แบบเด็กอะครับเด็กที่แบบว่าเขาเพิ่งมารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่หลังจากที่เขาแบบตั้งใจฟัง acting coach ตั้งใจมาเวิร์กช็อปมาแบบทำอะไรเป็นเขากลายเป็นเพื่อนกันแล้วอะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนมาถ่ายปุ๊บมันทำให้ผมและเอ็กซ์อะครับสบายใจว่าเออหน้ากองไม่มีปัญหา
31 มีนาคมนี้นะครับ อยากให้มาดูหนังเด็กๆนะครับ ความน่ารักของเด็กๆ แล้วก็ หนังสไตล์แบบ พวกเราครับตั้งใจทำงานครับผม
ครับ
ครับ
แดง พระโขนงครับผม
จริงมันเป็นเรื่องมันต่อเนื่องจากนางนาคอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องต่อเนื่องจากนางนาคอยู่แล้ว สกอร์ก็ใกล้เคียงกันด้วยซ้ำไป
ครับ
ซึ่งเป็นนางต่อเนื่องมาอีก11 ปีอ่ะ ซึ่งนางนาคเนี่ยเขาไป บำเพ็ญบุญแล้ว แต่ลืมใครไว้คนนึงอ่ะลืมใครไว้ตนนึงอ่ะที่บางพระโขนงอ่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ